สวัสดีครับชาว Memory Class ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องที่โคตรลุ้นโคตรป่วน และโคตรฮามาเล่าให้ฟัง เรื่องราวที่ทำให้หัวใจนักเรียนหลายคนเต้นไม่เป็นจังหวะตั้งแต่เช้าจนเย็น ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงการสอบปลายภาค แต่ไม่ใช่แค่สอบปลายภาคธรรมดานะครับ นี่คือการสอบปลายภาคในยุค 90 ของประเทศไทย ยุคที่ไม่มี Google ยุคที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ยุคที่อาวุธลับประจำกาย คือโพยยับยับกับสมองอันน้อยนิดของเรา ใครเป็นวัยทำงานที่ผ่านยุคนั้นมาได้ ถือว่าคุณคือผู้รอดชีวิตระดับตำนาน วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสบรรยากาศอันแสนอลหม่านในห้องสอบยุคนั้น กับเรื่องราวสุดปั่นป่วนของผมและเพื่อนซี้ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นในวันสอบปลายภาควิชาคณิตศาสตร์ วิชาที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหด ความหิน และความยากลำบากในการเอาตัวรอด ป๋อง เพื่อนซี้ของผม ผู้ซึ่งมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นตัวเลขเป็นภาพลวงตา ไม่ว่าจะมองยังไงก็ไม่เข้าใจสูตรคณิตศาสตร์เลยสักนิดเดียว ป๋องเป็นคนอารมณ์ดี ขี้เล่น และชอบสร้างสีสันให้กับห้องเรียนเสมอ แต่วันนี้ใบหน้าของป๋องซีดเผือดยิ่งกว่ากระดาษข้อสอบ เฮ้ย แกอ่านมาเยอะปะวะ ป๋องกระซิบถามผมด้วยน้ำเสียงสั่นๆ พร้อมกับขยี้ตาอย่างหนัก กูอ่านมาบ้างนะ แต่ไม่รู้จะรอดไหม ผมตอบไปตามตรงเพราะสภาพของผมก็ไม่ได้ดีไปกว่าป๋องเท่าไหร่ เอาไงดีวะเนี่ย ถ้ากูตกคณิต กูโดนแม่ตีตายแน่ ป๋องพูดพร้อมกับทำท่าทางเหมือนจะร้องไห้ ใจเย็นๆดิ ยังไม่ได้สอบเลยนะเว้ย ผมพยายามปลอบใจป๋อง แต่ในใจก็แอบคิดว่า เออว่ะ กูเองก็เสียวเหมือนกัน เสียงระฆังดังขึ้น เป็นสัญญาณว่าหายนะกำลังจะมาถึง อาจารย์สมศรี อาจารย์คณิตศาสตร์สุดเหียบ ผู้ซึ่งมีฉายาว่ามือปราบโพย เดินเข้ามาในห้องสอบด้วยท่าทางน่าเกรงขาม สายตาคมกริบของอาจารย์สมศรีสแกนไปทั่วห้อง ทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้ว ยิ่งตึงเครียดเข้าไปอีก ทุกคนวางปากกาห้ามมองกัน ใครโดนจับได้ว่าทุจริต หมดสิทธิสอบทันที อาจารย์สมศรีประกาศกร้าว น้ำเสียงที่จริงจังของอาจารย์ทำให้ป่องถึงกับสะดุ้งเฮือก ตายห่าแล้ว ป่องกระซิบข้างหูผม อาจารย์สมศรีคุมเองเลยเหรอวะเนี่ย ผมส่ายหน้าเบาๆ เป็นเชิงว่าซวยแล้วไง เพราะอาจารย์สมศรีขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด ใครคิดจะโกงข้อสอบต้องคิดให้หนัก ข้อสอบถูกแจกจ่าย ผมพลิกอ่านข้อสอบไปมา สมองประมวลผลอย่างรวดเร็ว โอเค ข้อแรกพอได้ ข้อ 2 เริ่มงง ข้อ 3 นี่มันอะไรวะเนี่ย ส่วนป๋องนั้นอาการหนักกว่าผมหลายเท่า ผมเหลือบไปมองป๋อง เห็นป๋องก้มหน้าก้มตาอยู่ใต้โต๊ะ ค่อยๆ แง้มโพยอันจิ๋วที่แอบซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ฟุก เสียงโพยหล่นดังขึ้นเบาๆ แต่ก็ดังพอที่จะทำให้ผมใจหายวาบ ป๋องตาเหลือก รีบก้มลงไปเก็บโพยอย่างรวดเร็ว ผมหันไปมองอาจารย์สมศรี อาจารย์กำลังเดินมาทางโต๊ะของเราพอดี หัวใจผมเต้นระรัว ป่องเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทำไงดีวะ ป่องส่งสัญญาณด้วยสายตา เนียนๆไว้ ผมตอบกลับด้วยสายตาเช่นกัน ความกดดันในห้องสอบเริ่มถาโถม ป่องพยายามทุกวิถีทางที่จะเอาตัวรอด ในขณะที่ผมกำลังง่วนอยู่กับการคำนวณข้อสุดท้าย ผมรู้สึกถึงแรงสะกิดเบาๆ ที่แขน ผมหันไปมอง เห็นป่องทำตาปริบๆ และชี้ไปที่กระดาษคำตอบของผม ข้อ 5 มึงตอบอะไรวะ ป่องกระซิบเสียงเบาหวิว ผมส่ายหน้าเล็กน้อยเป็นเชิงว่า ไม่ได้นะ แต่ป่องไม่ละความพยายาม ป่องทำท่าจะโน้มตัวมามองคำตอบของผม เสียงฝีเท้าของอาจารย์สมศรีดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกทีฟึบผมรีบขยับตัวบังกระดาษคำตอบของตัวเองอย่างรวดเร็ว เกือบไปแล้วนะมึง ผมกระซิบเตือนป่อง ก็กูไม่รู้จะทำยังไงนี่หว่า ป่องตอบอย่างหมดอาลัยตายอยาก ทำไมไม่ตั้งใจเรียนวะ ผมบ่นเบาๆ ก็มันไม่เข้าหัวนี่หว่า ป่องแก้ตัว สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆ ก็มีเสียงดังปัง พร้อมกับเสียงกรีดร้องเบาๆ ของใครบางคน ทุกคนหันไปมองต้นเสียง เห็นกบเพื่อนร่วมห้องที่นั่งอยู่แถวหน้า ทำหน้าหัวสุดขีด เพราะแก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะของกบได้พลิกคว่ำ น้ำหกใส่กระดาษข้อสอบของกบจนเปียกโชก อาจารย์สมศรีรีบเดินไปที่โต๊ะกบด้วยสีหน้าตึงเครียด กบ เกิดอะไรขึ้น อาจารย์สมศรีถามเสียงเข้ม คือหนูทำน้ำหกใส่ข้อสอบค่ะ อาจารย์ กบตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทำไมไม่ระวัง ข้อสอบเปียกแบบนี้จะทำยังไง อาจารย์สมศรีดุ หนูขอโทษค่ะอาจารย์ กบทำท่าจะร้องไห้ เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งห้องสอบตกอยู่ในความอลหม่านชั่วขณะ ป๋องหันมามองผม เนี่ยแหละ วิธีหนีข้อสอบแบบใหม่ ป๋องกระซิบ ผมส่ายหน้าเบาๆ อย่าเลยมึง นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉินนะ ในขณะที่ความวุ่นวายเรื่องน้ำหกกำลังดำเนินไป ผมก็พยายามตั้งสมาธิกับข้อสอบของตัวเองให้มากที่สุด แต่ในใจก็แอบห่วงป๋องอยู่เหมือนกัน ผมเหลือบไปมองป๋องอีกครั้ง เห็นป๋องกำลังพยายามลบคำตอบอย่างหนักหน่วง ครืดครืด เสียงยางลบสีดสีกับกระดาษดังเป็นจังหวะ เฮ้ย มึงลบขนาดนั้นกระดาษจะขาดไหมวะ ผมคิดในใจ เพราะป๋องมีนิสัยชอบลบแรงๆ เวลาที่ไม่แน่ใจคำตอบ ฟึบ เสียงกระดาษฉีกขาดดังขึ้นเบาๆ ชิบหายแล้ว ป๋องอุทานเสียงหลง กระดาษข้อสอบของป๋องขาดเป็นรูเบอเรอตรงคำตอบพอดี ป๋องมองกระดาษข้อสอบสลับกับมองหน้าอาจารย์สมศรีด้วยสีหน้าสิ้นหวัง กูจะรอดไหมเนี่ย ป๋องทำท่าจะร้องไห้ เวลาสอบใกล้หมดลงเรื่อยๆ ความตึงเครียดในห้องสอบพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด ป๋องหันมามองผมอีกครั้ง ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ้อนวอน มึง มึงช่วยกูหน่อยไม่ได้เหรอวะ ป๋องกระซิบเสียงแผ่ว ผมลังเล ผมรู้ว่าการช่วยเพื่อนโกงข้อสอบมันผิด แต่มองหน้าป๋องแล้วก็อดสงสารไม่ได้ อาจารย์สมศรีเดินมาแล้วนะ ผมเตือนป๋อง แล้วไงวะ กูไม่ไหวแล้วจริงๆ ป๋องตอบอย่างหมดหวัง ผมมองไปที่อาจารย์สมศรี อาจารย์กำลังเดินเข้ามาใกล้โต๊ะของเราขึ้นเรื่อยๆ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะช่วยป๋อง ผมแกล้งทำปากกาหล่นใต้โต๊ะ แล้วก้มลงไปเก็บ พร้อมกับส่งกระดาษที่จดสูตรลับไว้ให้ป๋องอย่างรวดเร็ว นี่สูตรสุดท้ายของกู ผมกระซิบเบาๆ รีบรับกระดาษไปซ่อนอย่างว่องไว เสียงระฆังหมดเวลาสอบดังขึ้น อาจารย์สมศรีเดินเก็บข้อสอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ป๋องเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยรอยยิ้มกว้าง รอดแล้วโว้ย ป๋องกระซิบเบาๆ ผมพยักหน้าเล็กน้อย เกือบไปแล้วนะมึง ผมตอบไปพร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ขอบใจมากนะมึง มึงคือฮีโร่ของกู ป๋องพูดด้วยความดีใจ ผมยิ้มตอบ คราวหน้าตั้งใจเรียนนะมึง ผมเตือนป๋อง เออเออเออ ป๋องรับคำ ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ในวันนั้น ผมไม่รู้ว่าป๋องได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ คือป๋องรอดจากการโดนแม่ตีไปได้ ส่วนผม ผมก็ได้รู้ว่าการช่วยเหลือเพื่อนในยามคับขัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันก็สร้างความผูกพันและมิตรภาพที่แข็งแกร่ง เป็นไงบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวการสอบปลายภาคในยุค 90 ของผมและเพื่อนซี้ ใครมีเรื่องราวสุดป่วน หรือวีรกรรมเด็ดๆ ในห้องสอบยุคนั้น มาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีเรื่องราวที่น่าจดจำของตัวเองแน่นอน บางทีอาจจะตลกกว่าของผมก็ได้นะ เรื่องราวในวันวานของเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความสำเร็จ หรือแม้แต่การตัดสินใจที่อาจจะดูไม่ถูกต้องนักในสายตาคนอื่น แต่มันก็สอนให้เราเติบโตและเรียนรู้ เพื่อที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองเสมอ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Memory Class ของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกความทรงจำดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปย้อนวัยต่อก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ